สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด มีผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กโดยมีใจความว่า ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ ให้เตรียมค้อน รอทุบพญานาคปลอม พร้อมกันหลังจากโพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ปิดตำนาน ปูนปั้นพญากิ้งกือ จิกจนกว่ามันจะจบ คุณแอนนาเยี่ยมมาก ชาวบ้านกกอกน่าจะถือค้อนไปคนละด้าม แล้วทุบพร้อมกันคนละหนึ่งที ทุบเลยครับ เป็นกำลังใจให้ เรื่องจะได้จบไป พร้อมกัน จบบริบูรณ์ครับ ทุบเลยค่ะ เรื่องจะได้จบ จะได้รู้ว่า พวกมันยังจะรำอีกไหม นางรำก็ไปรำที่ต้นมะเดื่อ ไม่ได้รำ อดตายแน่ๆ อยากให้ทุบไปเลยครับ จะได้จบจบไป เดี๋ยววิญญาณปู่ก็เข้าสิงต่อปูน พวกมันก็รำผีบ้าเอ่ยกันเหมือนเดิม ทุบเลยครับ แหล่งอบายมุข รำปอบผีฟ้าทุกวัน ยวบยวบ กูสิหาก ทุบทิ้งได้แล้ว เอาไว้ก็เป็นแหล่งงมงายแห่งชาติ เดี๋ยวมาเฟียไสยศาสตร์ เครื่องรางของขลัง เครื่องแก้บนก็จะตามมา ทุบเลยจ้า จะเอาไว้เพื่อตอกย้ำความเจ็บปวด ที่ได้มา ที่เป็นมา ที่ได้ สร้าง คือได้มา เพราะชีวิตเด็กน้อยน่าสงสารคนหนึ่ง ที่ตายอย่างทรมาน รอนานแล้วครับ เมื่อไหร่จะทุบทิ้งสักทีล่ะคะ เราไม่ได้ลบหลู่พญานาคนะ แต่เราไม่เห็นด้วย เรื่องนายพลทำแบบนี้สาธุสาธุจ้า ให้ทุบทิ้งจริงๆ จะได้เลิกงมงายกันสักที รอวันนี้มานานแล้วจ้า ตั้งแต่ตั้งศาลมามีเรื่องไม่เว้นแต่ละวัน เราเชื่อว่าศาลท่านคุ้มครองคนดี คิดดีกระทำดีครับ จริงๆแล้วพญานาคนี้น่าจะทุบทิ้งตั้งนานแล้ว นี่ถ้ามันสร้างสำเร็จ พญานาคตนนี้มันจะอยู่ได้นานชั่วลูกชั่วหลาน ได้หากินอย่างสบาย ดีแล้วค่ะ ความสงบจะได้กลับคืนมา ทุบทุบทิ้ง จะได้ไปทำมาหากินเหมือนเดิม นักบุญทุนคนอื่น ฮ่าฮ่าฮ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่าจะลงโทษ ไอ้คนลวงโลก หากินบนความทุกข์ของคนอื่น คนไม่ดีโดยสันดาน จะอยู่ในเครื่องแบบไหน สถานะอะไร ก็ไม่มีดี ไม่ถูกกฎหมายทุบทิ้งเลย ให้โอกาส เนมานานแล้ว อย่างมงาย งานทุบพญาแถ หมอปลาและทีมงาน เตรียมพร้อม งานนี้มีเฮครับ ทุบเลยครับ จะได้จบจบ เกลียดมันจริงๆ หากินกับการตายของเด็ก มันรู้ว่าจะทุบพญานาค มันเลยไปสร้าง พระพรหมในบ้านมันแทน หากินกับความเชื่อที่งมงาย ทุบทิ้งเลย แหล่งมาเฟีย แล้วปล่อยไว้นานๆ ทุบเลยค่ะ เอาไว้ทำไม มองทีไรก็มีแต่ความเจ็บปวด สงสารเด็กที่จะไปเกิดเสียที สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เชื่อ อย่าลบหลู่ แต่เขตนี้ ผมกล้ายืนยันการันตี สร้างเพื่อผลประโยชน์ ไม่มีอะไรน่าศรัทธา คนอย่างนี้หากินเท่านั้น เวรกรรมตามทันมันเอง ตอนนี้แทบไม่มีใครเชื่อแล้ว ครับ ขอบคุณสำหรับข่าวสารดีๆครับ ทุบที่ต้นเหตุ ถูกต้องถูกต้อง ทุบ ก็ไปรำที่ใต้ต้นมะเดื่อต่อ ฮ่าฮ่าฮ่าไม่เสียดายหรอกครับ จะทุบก็ทุบไป เงิน เอฟ ซี ไม่ใช่เงินกู มันได้กล่าวไว้ ถ้าสร้างเสร็จจะมีเม็ดเงินมหาศาล เก็บกินชั่วลูกชั่วหลานเลย เหยียบให้จมดิน อย่าให้มันเกิด เหมือนมันทำกับน้องชมพู่ ให้ทรมาน เจ็บปวด หายใจไม่ออก หูหนวกตาบอด ให้มันไปขอทานจริงๆ สมแล้วนะ ที่มันชอบขอทาน มันก็แค่ปูนทรายเท่านั้น ไม่ได้ทำพิธีอะไร ทุบทุบทุบ ทุบ ปล่อยไว้บ้านกกอก จะเป็นแหล่งงมงาย ผู้ต้องหา หากินกับความเชื่อ เห็นหมอปลาบอกว่าจะทุบให้ไม่ใช่เหรอคะ ต้องบอกให้หมอปลาเตรียมค้อนใหญ่ๆเลยค่ะ ขอให้ ยี่สิบสาม สิงหาคม ขอให้เป็นอย่างนั้นจริงๆเถอะ สาธุ สาธุ ขอให้ทุบจริงๆสักทีเถอะ รอวันนี้มานานแล้ว รอวันจบบริบูรณ์จ้า ไอเน่เคยบอกไว้แล้วว่า ไม่เสียดาย ไม่ใช่เงินกู ว่าซาน ทุบเลยจ้า คนทั้งประเทศ รอทุบ หากินหลอกลวงประชาชน ทุบเลยจ้า ถ้าไม่ทุบ มันจะกลางขึ้นไปเรื่อยๆ สาธุจ้าขอให้เป็นจริง ทุกอย่างจะได้จบๆกันสักที ไอ้จอมลวงโลก คุณไม่ได้หลอกดาวอีกนะ ทุบเถอะ จะเก็บไว้ทำไม มีไว้ให้แค่ คนกลุ่มเดียว สร้างความแตกแยก ทุบแล้วอย่าลืมไปเก็บเงิน ค่าทุบ ที่มัน และให้มันฟื้นฟูป่าด้วยนะคะ เพราะตามกฎหมาย เขาระบุไว้แบบนั้น ทุบเถอะค่ะ หยุดลวงโลกสักทีค่ะ ทุบเลยครับ ปลูกป่าให้ล่มลื่น ดีกว่าครับ เราก็นับถือพญานาค ไม่ลบหลู่ แต่ที่บ้านสีกอ ยังไงก็ไม่ใช่ ทุบเถอะค่ะ บ้านเมืองจะได้สงบสุขสักที